สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสมคนรุ่นใหม่ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องสมาคม ชาแนล วันนี้คลิปนี้ช่องสมาคม ชาแนล ก็มีเหรียญชนิด1บาทของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2564 มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมกัน ก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด ติดตาม นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง ทางช่องก็จะได้ทำคลิปใหม่ๆให้เพื่อนได้รับชมกัน ก็ฝากช่องเครือข่าย2ช่องนะครับก็คือช่อง ธนพัฒน์ ชาแนล ช่องรุ่งเรือง ชาแนล 2513 นะครับทั้งสองช่องก็เป็นช่องที่รับซื้อเหรียญ นะครับ โดยเฉพาะเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อ นะครับ รับไม่อั้นก็คือพระเศียรตรงทุกชนิด นะครับถ้าใครมีเหรียญ ตรงกับที่ทางช่อง ธนพัฒน์ ชาแนล และช่องรุ่งเรือง ชาแนล 2513 ประกาศรับซื้อ ก็ลองส่งรูปไปประเมินราคา นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มารับชมนะครับเหรียญชนิด1บาท รัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2564 นะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะ เป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านหลัง นะครับก็เป็นลักษณะนี้ก็เหมือนกันนะครับกับปีพ.ศ. 2561 หรือ 62 หรือ 63 นะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็ยังไม่ทราบข้อมูลยอดของการผลิตก็ยังไม่มีข้อมูลออกมานะครับ ปี 64 ตลอดทั้งปี นะครับอยู่กับเหรียญสัมผัสเหรียญ ก็ไม่พบเจอนะครับ ปี 65 นะครับ ก็คือปีนี้ สัมผัสเหรียญตลอดตั้งแต่ต้นปี เดือนมกราจนถึงเดือนพฤษภา นะครับก็เพิ่งมาเจอในช่วงของเดือนพฤษภา นะครับก็เจอแค่1เหรียญนะครับในจำนวนเงินเหรียญ 2,600 บาท นะครับที่นำมาคัด นะครับก็เจอแค่เหรียญเดียวสำหรับปีพ.ศ. 2564 นะครับ อันนี้ก็ต้องฝากไปถึงคณะฝากไปถึงกรรมการนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กองกษาปหรือว่ากรมธนารักษ์นะครับ ก็ ใครช่องไหน ใครพอที่จะหาข้อมูลได้นะครับ ก็หาข้อมูล ของเหรียญชนิด1 บาทของรัชกาลที่ 10 ปีพ.ศ. 2564 มาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชมหรือว่าได้รู้จัก นะครับ เกี่ยวกับการผลิตนะครับ มันเป็นปี การผลิตจำนวนน้อยหรือว่ามาก นะครับ อย่างนี้นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญ นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับ ปีพ.ศ. 2564 นี้เพิ่งพบเจอนี้นะครับ ผมก็จะเก็บไว้ก่อน นะครับ รอดู นะครับว่าจะพบเจออีกไหม อย่างไรเท่าไหร่ นะครับ ก็จะมาให้เพื่อนๆมาให้ข้อมูลเพื่อนๆได้รับชม อีกในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ